สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Draconem Secret เรื่อง A Record of Mortal Journey to Immortality คัมภีร์ วิถีเซียนภาคที่ 1 เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตอนที่ 55 เบาะแส หัวหน้าของพรรคสี่จตุรทิศและผู้อาวุโสคนอื่นล้วนแต่ต้องตายอยู่ในหอนางโลม ซึ่งในยามนี้ภายในหอสุราและเมืองต่างก็เกิดความวุ่นวายเพราะเรื่องนี้เป็นอย่างมาก อาก ข้า วาก ซึ่งหนึ่งในเรื่องที่เป็นความลับของเมืองเจียเหยียนก็คือ การประลองที่ใกล้จะเกิดขึ้นนั้นใกล้จะเข้ามาแล้ว เรือนรับแขก เฮ้อ ดูดีมีสง่าราศีมากเลย คงได้รับตำแหน่งประมุขของพรรคแล้วสิท่า ใช่แล้วขอรับ ใช่แล้วขอรับ ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นเพราะคุณชายสนับสนุน มิเช่นนั้นล่ะก็ข้าน้อยผู้นี้ไหนเลยจะมีวันนี้ได้ เจ้ารู้ก็ดีแล้วล่ะ แหม เรื่องภายในพรรคของเจ้าข้านั้นไม่ขอยุ่งเกี่ยว แต่เจ้าก็ต้องใช้กำลังของพรรคจัดการเรื่องที่ข้ามอบหมายไว้ให้ด้วยล่ะ ถ้าหากไม่เรียบร้อยแล้วก็ข้านั้นอาจจะมอบหมายตำแหน่งประมุขพรรคผู้นี้ให้คนอื่นเลยก็ย่อมได้ ข้าน้อยจะทุ่มเทจัดการทุกอย่างให้เองขอรับ ไม่ว่าภารกิจอะไรข้าก็ล้วนแล้วแต่ทุ่มเทสุดกำลังต่อให้ตายก็ต้องทำให้สำเร็จ แล้วคนล่ะ ยังไม่เข้ามาคารวะคุณชายอีกเหรอ ข้าน้อยขอคารวะคุณชาย ข้าน้อยสีเทียนนิวขอรับ ผู้พบเห็นเทพเซียน สีเทียนิว เจ้าจงเล่าเรื่องที่พบเห็นเทพเซียนชายหญิงคู่นั้นเล่าให้ข้าฟังตั้งแต่ต้นจนจบสิ ถ้าหากทำให้ข้าพอใจ ข้าจะให้เจ้าเป็นคุณชายของสุนัขสองชุนและเป็นรองประมุขพรรคไปเลย คุณชายอะไรกันนี่ จะให้ข้าได้รับตำแหน่งรองประมุขจริงๆหรอ เฮ้ยเฮ้ย ข้ารู้อยู่แล้วล่ะ ว่าเจ้าสุนัขสองซุนผู้นี้ได้รับการแต่งตั้งเป็นประมุขพรรคก็เพราะว่าคุณชายผู้นี้เป็นผู้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ข้าจะปล่อยให้มันได้รับสิ่งดีๆไปคนเดียวได้อย่างไร ข้าน้อยจะไม่ทำให้คุณชายผิดหวังขอรับ พูดมาซะ เช่นนั้นเจ้าก็คือบิดาของข้าแล้ว จริงๆแล้วรายละเอียดวันนั้นข้าได้ถ่ายทอดให้ชุนโอโกไปพอสมควร เพียงแต่ยังมีบางส่วนที่ตกหล่น หลังจากวันนั้นข้าได้คิดถี่ถ้วนมาว่าเทพเซียนหญิงกล่าวก่อนจะไปเข้าร่วมงานประลองเทพเซียนจำเป็นต้องไปที่ ที่เรียกว่าหุบเขาปลายทักษิณก่อนนะขอรับ หุบเขาปลายทักษิณเป็นที่ไหนกันนะ ในเมืองเจียเหยียนจะมีสถานที่แบบนั้นได้ยังไงกัน ไม่รู้อ่ะข้าเองก็จำได้ไม่ผิดหรอกนะ สองคนนั่นแท้จริงแล้วจะบินก็ย่อมได้ เพียงแต่บางทีมันอาจจะเป็นสถานที่มิให้บิน ไม่แน่ว่าถ้าออกจากที่แห่งนี้อาจจะมีทางเข้าลึกลับอยู่ก็เป็นไปได้ พวกเจ้าสองคนรู้ไหม ในเขตหลันโจวมีสถานที่ที่เรียกว่า หุบเขาปลายทักษิณหรืออะไรที่เรียกปลายทักษิณหรือเปล่า วัดปลายทักษิณ เขาปลายทักษิณ วัดปลายทักษิณตั้งอยู่บนเขาปลายทักษิณขอรับ แต่ว่านั่นเป็นวัดปลายทักษิณและไม่น่าจะใช่หุบเขาปลายทักษิณอะไรนั่นหรอกมั้ง ก็อาจจะใช่ข้าเองก็จำไม่ได้แม่นด้วยสิ เทพเซียนผู้นั้นคงต้องไปสถานที่ที่แห่งนี้แน่ๆ และอาจจะรวมตัวกันอยู่ที่แห่งนั้น ไม่ผิดแน่ต้องเป็นที่นี้นี่แน่แหละ ซุนโอโก ข้าน้อยอยู่นี่ขอรับ กลับไปแต่งตั้งให้สีเทียนนิวเป็นรองประมุขด้วย ข้ารู้ว่าเจ้าไม่ค่อยยินดีเท่าไหร่ แต่ข้าพูดไปแล้วก็ย่อมต้องทำ ข้าน้อยมีกล้า คุณชายพูดอะไร ข้าน้อยย่อมทำตามขอรับ ไม่กล้ามีโทสะแม้แต่นิดเดียว อีถูกมองผ่านจนได้ และก็มีเจ้านี้ด้วย เอาไปยาแก้พิษที่เจ้าเคยได้รับ โอ้ ขอบคุณคุณชายขอรับ คุณชายเปรียบดังบิดามารดาของพวกเราจริงๆ พวกเราจะยอมทำตามคำที่คุณชายกล่าว ต่อให้เสียชีวิตก็ไม่เสียดายขอรับ จริงๆแล้วเก็บพวกมันไว้ก็ย่อมดี สร้างภาพลักษณ์ให้คนผู้อื่นเชื่อฟังโดยไม่คิดทรยศ จะเป็นอีกฝ่ายที่จงรักภักดีได้นานมากขึ้น ถ้าหากวันใดพวกมันคิดมีใจทรยศแล้วล่ะก็ ข้าก็จะสังหารพวกมันและเปลี่ยนคนใหม่ขึ้นมาซะ หลังจากนี้จะมอบจิตติดตามไปให้พวกเจ้าด้วย คุณชายโปรดวางใจ จิตติดตามมอบให้ข้าน้อย คุณชายย่อมไม่ผิดหวังแน่นอน แต่พวกเจ้าห้ามนำไปใช้ในทางที่ไม่ดีหรือสังหารคนเชียวล่ะ ขอให้พูดจริงอย่างที่ว่าก็แล้วกันนะ เอาล่ะ เตรียมออกเดินทางได้ หุบเขาปลายทักษิณและเขาอะไรนั่น น่าจะอยู่ที่ตรงกันข้าม ข้าคงต้องวิ่งราว 2-3 รอบได้ ได้ยินมาว่าโอหยางเฟยเทียนมีวรยุทธ์เก่งกล้า และมีเล่ห์เหลี่ยมพอสมควร แต่ครั้งนี้ข้าต้องรีบจัดการให้จบๆสิ้นเสียที หุบเขาเผด็จการยามค่ำคืน หุบเขาเผด็จการถูกปกครองโดยปรมาจารย์ที่มีความสามารถเหนือฟ้า ซึ่งเป็นสถานที่ที่โอหยางเฟยเทียนได้พำนัก โอหยางเฟยเทียนนั้นไม่เพียงแต่จะมีวรยุทธ์สูง แต่ก็นับว่ามีเล่ห์เหลี่ยมที่พอตัว เขาเป็นคนที่ยุยงให้หมอจูเหรินเกิดความแตกแยก และถูกบั่นทอนพลังไปค่อนข้างเยอะ ซึ่งตัวของเขานั้นได้ส่งลูกศิษย์คนที่7ที่มีนามว่าอูเจี้ยนเหมิงเข้าไปสืบข่าวที่จวนหมออีกด้วย เรียกได้ว่ายามนี้แม้แก่เฒ่าชราศึก ก็ยังคงนั่งตำแหน่งประมุขพรรคอยู่ ซึ่งเขาหาได้รู้ตัวเลยไม่ว่าจะมีศัตรูมารอบสังหารเขาในยามนี้ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากพุ่มไม้ ประมุขพรรคหุบเขาเผด็จการ ปรมาจารย์โทสะ โอหยางเฟยเทียน อะไรกัน เพียงแต่ว่าโอหยางเฟยเทียนนั้นแม้จะฝึกฝนวิชาหนึ่งที่ว่าค่อนข้างแข็งแกร่ง นามว่าเกราะจักรพรรดิร่างกายจะทำให้อาวุธแต่ละชิ้นมิอาจทำร้ายเขาได้แม้แต่น้อย แม้แต่คมดาบที่สามารถตัดเหล็ก ก็ยังมิอาจทำร้ายได้ ซึ่งนั่นทำให้เขาไม่ทันรู้ตัวเลยว่า
เข้ามาเลย
อาวุธที่หลบซ่อนอยู่ของอีกฝ่ายนั้น จะแตกต่างกว่าอาวุธที่คนอื่นๆนั้นเคยใช้มา ซึ่งในจุดนี้นั่นมันได้ถูกเคลือบไปด้วยพลัง มันค่อยๆแล่นผ่านและตัดคอเพื่อปลิดชีพ ฮ่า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 ซึ่งนี่นับได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เขาค่อนข้างชื่นชมยิ่งนัก ฮ่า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 สิ่งชื่นชมนี้นั่นทำให้โอหยางเฟยเทียนมิอาจพูดวาจาได้อีกต่อไป กึก สุริยันจันทราก็ไหลผ่านไปอย่างรวดเร็ว เพียงพริบตาก็ผ่านไป2 เดือนได้ ดูเหมือนจะไม่มีข่าวคราวของลูกเขยตระกูลหมอผู้นี้อีกต่อไปเลย ซึ่งในยามนี้เมืองเจียเหยียนก็ไม่สามารถหาตัวชายที่มีนามว่าหานหลี่ได้อีกแล้ว และหลังจากนี้เป็นเวลานานมากๆ หานหลี่ก็ไม่เคยปรากฏเงาให้เห็นได้อีกต่อไป